ค่ะวันนี้ค่ะเป็นการสะสมดอกไม้แห้ง
บีบต่อจะด้วยเลยหนูจะเอามา
ค่ะเป็นเหมือนแบบที่สตาฟดอกไม้หรือแมลง อ่ะปิดได้เลย แค่นี้แหละเสร็จแล้วค่ะไหนโชว์หน่อยสิ <laughs> เสร็จแล้วต่อไปใส่ขาตั้งเพื่อจะได้ตั้งโชว์ได้ค่ะกดลงไปหน่อยสิคะปึ๊บ เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะผลงานหนูง่ายไหมสวยด้วย
เป็นทีวี
<laughs> ใช่แล้ว
เป็น robot
ใช่
อันนี้เป็น toy robot เลยจะเป็นแบบนี้ให้หนู
ค่ะได้หมดแล้วค่ะต่อไปเมื่อกี้เป็นดอกไม้แห้งคราวนี้เราจะทดสอบใช้เป็นใบไม้หรือดอกไม้สดๆกัน ว่าเราอยากเก็บผักค่ะ อันต่อไปค่ะคราวนี้เป็นใบไม้สดผักล้วนๆวาวาบอก จัดวางตามใจชอบเลยค่ะ มีอะไรนะคะ
ยานมียางค่ะแต่ว่ายางของเขามี
ค่ะใช่
glitter
อ๋อดูวิ้งวิ้งโอเค
รอบนอกเขาไม่มีแต่ว่าหนูเห็น glitter นิดนึง
โอเค ปิดแต่ก็ใส่ขาตั้งเลย เสร็จเรียบร้อย2อันแล้วค่ะ
And this is a house. And this is a window.
เอาพริกมาโชว์เลย
เราดอกไม้ดอก
เอามาทั้งดอกเลย
ไม้ เราด้านไหนคะ
เอาตรงว่างๆเลยค่ะ โอเคพอเสร็จแล้วก็ปิดเลย
ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ แบนแต่
ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นซากแมลงทับที่เคยเก็บไว้ให้วาวาดูเล่น
เหม็น เหม็น
<laughs> ใช่มันน่าจะเหม็นเพราะว่าตั้งแต่ประมาณ2ขวบตอนนี้ประมาณ5ขวบแล้ว3ปีที่เราเก็บไว้ในขวดนี้เราบอกว่าห้ามเปิดห้ามเปิดเราก็เสริมด้วยปีกแมงเม่าค่ะจะได้มีเพื่อนอยู่กันไป ดีนะวาวาตอนอยู่ในขวดหนูเห็นเขาไม่ค่อยชัดอย่างนี้หนูได้เห็นเขาชัดมากเลยไหม
ใช่ค่ะ
นะ
ก็คือสีเขียว สีบลูสีฟ้านะ
ค่ะ
แล้วก็สีเหลืองเป็นเรนโบว์ค่ะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกสีแบบว่าเหลือบๆ
ทำไมมันดูยาเหม็นอยู่ค่ะ
<laughs> อ๋อยังไม่ได้ปิดขวดหรือเปล่า อ่ะแล้วมันยังเหม็นอยู่ไหมคะวาวา
ไม่เหม็นแล้วค่ะ
ผลงานเราทั้งหมดวันนี้4อัน